สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลโยอีกแล้วนะครับ ในช่อง YouTube Channel นะครับ ช่องเซลโยรถมือสองคัดคุณภาพเกรด A กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเซลโยอยู่ที่เต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับผม มาแนะนำรถ เอส ยู วี หรือรถบ้านนะครับ สำหรับท่านใดที่หาอยู่นะครับ สภาพสวยกริบนะครับ สวยจริงๆครับคันนี้ อ่า เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ว่าสวยขนาดไหน ก่อนชมนะครับ รบกวนกดติดตามให้เซลโยหน่อยนะครับ อ่า วันนี้นะครับเซลโยนะครับจะมาแนะนำนะครับ Toyota นะครับ Innova นะครับผมนี่ เครื่อง สองจุดศูนย์ V Auto ครับคันนี้ปี สองพันสิบห้า ครับ สวยๆเลย นี่ เป็นรถ Innova รถครอบครัวอีกคันหนึ่งนะครับผม สบายๆเลยนะครับ ได้ชุดแต่งอ่าสเกิร์ตนะครับผม นี่กระจังหน้าโครเมียมไฟเดิมนะครับตัวนี้ คันนี้นะครับ เซลโยแนะนำเลยว่าสภาพสวยมากนะครับ นี่ครับ เป็นแม็กอลอย สี่ล้อนะครับผมตัวนี้ กระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้นะครับ Innova เครื่อง สองจุดศูนย์ V นะครับออโต้นะครับ นี่เดี๋ยวเซลโยพาไปชมด้านหลัง นี่ครับผม สวยงามเลยนะครับ ปฏิพัทธ์ออโต้เราจัดมาให้อีกแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับว่า น่าใช้แค่ไหน นี่ด้านในนะครับ ได้พรมกระดุมนะครับผม นี่ ด้านหลังมีไฟนี่ครับ มีจอนะครับ ให้คนข้างหลังได้นั่งดู สวยงามมาก ท่านใดสนใจนะครับ ผ่อนไม่เกินหมื่นนะครับ เข้ามาได้เลยนะครับโนวาคันนี้นะครับ สภาพสวยงามเลย มีที่ใส่ของด้านบนด้วยนะครับผมตัวนี้นะครับสำหรับท่านใดที่ชอบเดินทางนะครับ กระเป๋าเก็บด้านบนได้เลย Toyota Innova นะครับ สองจุดศูนย์ V Auto คันนี้นะครับ ปี สองพันสิบห้า นะครับ ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ เราขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ทักเข้ามาคุยกันได้เลยนะครับ หรือโทรมาในเบอร์ที่เซลโยทิ้งไว้ให้ได้เลยนะครับ คลิปนี้เป็นคันนี้ คลิปหน้าเป็นคันไหน เดี๋ยวเรามาติดตามกันครับ